พี่จะดูก่อน
เริ่มได้เลยครับ
ค่ะค่ะ
ใช่ครับ
โอเค เข้าเกือบ24คนละ
โอเคโอเคจอยเลยครับจอยเลย
ค่ะต่อเลยนะคะ
อืมครับ
ลองรอสักแป๊บนึงพี่
ได้กี่คนแล้วค่ะ โอเคนะคะ
รอได้เลยครับ อย่ากดโอเคพี่ ดูดิว่ามันจะเข้าหรือเปล่าอีกพักหนึ่ง
โอเคนะคะ ทีนี้เรามาสรุปกันอย่างรวดเร็วเลยเนาะในตัวยาของยารสประทานก็จะมี3รสนะคะก็คือจะมีรสเย็นรสร้อนแล้วก็รสสุขุมนะคะรสเย็นก็แก้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรคะรสเย็นแก้อะไรคะ
ผมได้
แก้ไขครับ
ค่ะแก้ไข้นะคะแก้ตัวร้อนแล้วถ้ารสร้อนล่ะคะ
ขับลมครับ
พัดลม
ค่ะแก้ลมอันนี้เห็นไหมคะอาจารย์ขึ้น
ตัวนี้
powerpoint ให้เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
โอเคนะคะแก้ฝนแล้วก็ลมกองละเอียดรสสุขุมนะคะแก้อโปหนาวแล้วก็ลมกองละเอียดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นยา 4รสก็จะประกอบไปด้วยฝาดเผ็ดเค็มเปรี้ยวในส่วนของยา6รสก็จะเพิ่มขึ้นมา2รสคือหวานและขมในส่วนของยา 8รสเราจะเพิ่ม
อัปเดตตัวนี้ ผมใช้ไม่ได้ ก็จะ ลงก็ได้
หอมเย็นแล้วก็รสมัน
หอมเย็นและมัน
แล้วก็9ก็คือเมาเบื่ออีกรสหนึ่งที่บวกมาก็คือรสจืดนั่นเองนะคะ
แล้วก็โปรแกรม
เพราะฉะนั้น
คอมพิวเตอร์พี่ แล้วก็ปลดมือถือ
นัก ไม่ทราบว่า นัก
หรือเปิดต่อก็ได้
ศึกษาเนี่ยได้อ่านมาบ้างหรือเปล่าคะตัวยา100ชนิดนะคะของรสยาเนี่ยตัวอย่างอ่านมาหรือเปล่าคะ อ่านกันมาหรือเปล่าคะ
100 ชนิด
ดูคร่าวๆจำไม่ได้อาจารย์
คร่าวๆนะคะ ตอนนี้โอเคเรามาทบทวนต่อแผ่นนี้นะคะอ่านคร่าวๆเดี๋ยวอาจารย์ส่งให้แล้วนักศึกษาก็ไปเปรียบเทียบกับหนังสืออันนี้อาจารย์สรุปจากหนังสือให้แล้วก็เพิ่มเติมให้จากคัมภีร์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอนิดนึง
ได้ไหม เข้าหรือยัง ผมเพิ่งจะเข้าที่นี่เอง
ตอนนี้เดี๋ยวด่วนเลยเพราะว่า1ชั่วโมงมีน้อยเนาะ พวกคำถามอะไรต่างๆเดี๋ยวเขียนเข้าไปถามในไลน์กลุ่มของพวกเราก็แล้วกันนะเพราะมันเหลือเวลาอีกไม่ถึงชั่วโมงแล้วเพราะว่าบอก1ชั่วโมงแต่เมื่อกี้40นาทีเขาก็ตัดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นในส่วนของ ในเรื่องของรสยา6รสในคัม